สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่เห็นอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมนี้นะคะ เอฟมาค่ะ สั่งซื้อจากทาง Facebook นะคะ เขาเคลมว่าเป็นไม้ด่าง monstera ด่างนะคะ ซึ่ง ได้มาเป็นเม็ด ส่งมาเป็นเม็ดนะคะ เม็ดแบบว่า คิดว่าจะไม่รอดอะค่ะคุณผู้ชม คิดว่าจะไม่รอดจริงๆ แต่แบบ เราก็ประคับประคองกันไป แล้วก็ ใส่ น้ำจุลินทรีย์เขานะคะ ก็วันเว้นวันค่ะ แล้วช่วงนี้ฝนเจอฝนเราก็ต้องคอย เอาเขาหลบฝนนิดนึงนะคะ ไม่ให้เขาเจอฝนหนักมาก นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่เริ่มขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะข้างหน้านี่เม็ดเนี่ยมาเป็นเม็ด เขาส่งมาเป็นเม็ดเล็กๆ ที่เป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยก็เริ่มขึ้นต้นกล้า ถ้าโดยปกติแล้วนะคะ ถ้าคิดไม่ผิดเนี่ย ที่เขาว่าด่างเนี่ยไม่น่าจะด่างค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าด่างเนี่ยมันจะมาตั้งแต่ตรงข้อแล้วเนี่ยค่ะ ตรงข้อตรงนี้นะคะ ที่จากพี่ๆที่แบบ ไม้ สะสม ไม้ด่างไม้สะสม ไม้ฟอกอากาศเนี่ยค่ะ ที่ได้แบบแลกเปลี่ยน คุยกันเนี่ยนะคะ ก็คือ จะมาด่างจะมาตั้งแต่ข้อนะคะ ให้คุณผู้ชมสังเกตตรงเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ใช่เนี่ย มันยังไม่เป็นเลยอะ เนี่ย อันเนี้ยไม่น่าจะด่างค่ะคุณผู้ชม นี่ แล้วยิ่งก็บอกว่าแบบ อันนี้ไม่ได้บอกว่าลุ้นด่างด้วยนะคะ ยิ่งถ้าบางเจ้าบอกว่าถ้าลุ้นด่างเนี่ยค่ะ บอกไว้เลยนะคะ ไม่มีทางด่างค่ะ แต่เนี่ยเขาบอกว่าด่าง ยังไม่ด่างเลยค่ะคุณผู้ชม แล้ว ที่ส่งภาพมาที่สั่งกันไว้อะคือเป็นกิ่งไม้ตัดข้อด่าง คือเราเห็นแล้วว่าข้อมาเนี่ยด่างละ หนึ่งยอดอย่างเงี้ยนะคะ แต่เนี่ยส่งเม็ดมาให้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็แบบเหมือน โดนหลอกไหมเนี่ย <laughs> เหมือนโดนหลอกไหม แต่ก็ได้มาแล้วก็ จะเลี้ยงเขาให้โตนะคะ เพราะว่าก็ไม่อยากให้เขาตาย เนี่ยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ที่แบบบาง ที่เขาขายกันนะคะ คุณผู้ชมอยากจะแนะนำว่าถ้าแบบลุ้นด่างลุ้นชมพูลุ้นอะไรทุกอย่างนะคะ อย่าไปเชื่อค่ะ เพราะว่า ถ้ามันด่างจริง ชมพูจริง เขาจะเอามาขายได้ราคามาก จะไม่มาให้เราลุ้นอยู่หรอกค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยอะ ลุ้นชมพูอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีทางเลยค่ะ อย่างแบบบอนดำสตูลอย่างเงี้ยนะคะ กระดูกสีชมพู ลุ้นชมพู เป็นไปไม่ได้ แต่ตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็เนี่ย ถ้าไม่โดนหลอกเราก็จะไม่ฉลาด <laughs> อันนี้ก็โดนหลอกมาหลายรอบแล้ว แต่ก็คือต้นไม้เนี่ย เราก็อยากให้เขาโตขึ้นมา จะชมพูไม่ชมพูก็ไม่เป็นไร จะด่างไม่ด่างก็ไม่เป็นไร ได้มาแล้วเราก็จะเลี้ยงเขาให้โตนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อย่างเนี้ยค่ะคุณผู้ชม บอน อันนี้ บอนดำสตูลสั่งมาเป็นเง่าเป็นหัวนะคะ ซึ่งเราก็แบบว่าคิดว่าโอเคเราเคยได้แบบเป็นหัวมาแล้วเราก็แบบเพาะขึ้นเพาะง่ายแต่แบบบอนดำนี่ ก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่ามันเน่าง่ายค่ะคุณผู้ชม แล้วเผอิญตอนเพาะกล้าก็ลืมใส่เพอร์ไลท์เขาไปนะคะ มันก็เลย นี่ค่ะ แต่ไอ้ที่เน่าเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็เอาออกได้เลยนะคะพอออกเนี่ยเขาก็ยังแบบยังมีความอึดถือว่าเขายังมีความอึดเนี่ยค่ะลุ้นกระดูกชมพูไม่มีหรอกค่ะลุ้นกระดูกชมพูลุ้นว่าปลูกให้รอดก่อนนะคะ ปลูกให้รอดไม่เน่าตายเนี่ย ก็บุญแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมถ้ามันเป็นชมพูจริงๆอ่ะมันจะแพงค่ะคุณผู้ชมเขาไม่มาขายให้เราลุ้นหรอกนะคะ นี่นะคะ นี่บอนดำสตูลค่ะคุณผู้ชม ก็โอเคนะ ถือว่ารอดมาได้ รอดมาได้ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นะคะ นี่ค่อยๆขึ้น มาตามลำดับ แต่ต้องระวังนะคะ เพราะบอนเนี่ยมันคันมากคุณผู้ชมใส่ถุงมือได้ใส่นะคะ ถึงเนี่ยพวกรากเน่าตรงเนี้ยที่เราจะต้องแงะออกเนี่ยค่ะ มันคันมากเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมนี่บอนดำสตู อันนี้ก็เริ่มมา นี่เดี๋ยวให้ดูกระถางแรกดีกว่า กระถางแรกนะคะคุณผู้ชม อุ๊บ นี่กระถางแรก โอ้ยสวยมากค่ะแบบ นี่แต่ว่า <laughs> นี่ค่ะเผอิญว่าอยู่ๆแดดเปลี่ยนทิศพอแดดเปลี่ยนทิศก็เลยโดนแสงพระอาทิตย์จัดไปนิดนึงก็เลย มีร่องรอยให้เห็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เนี่ยเป็นเง่าแรกที่เขาขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะลุ้นชมพู เนี่ยลุ้นมากี่กระถางละ ไม่มีหรอกค่ะลุ้นชมพู เพราะว่าพอไม่ได้ปลูกเนี่ย รู้แล้วมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่างั้นเขาเอาไปขายแบบแพงๆ กระดูกชมพูเนี่ยโหสวยมากจะแบบทำราคาได้เลยเขา ถ้าชมพูจริงเนี่ยไอ้มั่นใจไม่มีทาง หลงมาหาเราแล้วแบบเอามาขายค้าๆแบบถูกๆอะค่ะ เหมือนเราเหมือนเขาเนาะถ้าเราขายใช่ไหมเราก็อยากได้ราคา เราคัดแยกได้เราก็ มาทำราคาได้ในกระดูกสีชมพูอะเราจะมาขายมาคะถูกๆแบบ เนี้ย มัน ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งพอมาเนี่ยปลูกมาหลาย กี่เง่าเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเง่าเนี่ยค่ะ ที่สั่งที่เอฟมา ไม่มีอะค่ะ แล้วก็มั่นใจว่าเพื่อนๆที่เอฟกันมาหลายคนก็ไม่น่าจะเจอนะคะ กระดูกชมพูนะคะสำหรับบอนดำสตู ที่จะบอกว่าลุ้นชมพู เป็นไปไม่ได้ค่ะ ถ้ายังไงอยากจะแบบให้ซื้อของกันแบบที่เห็นกันเป็นๆจะๆเลยเนาะแบบว่าขึ้นมาแล้ว อย่างน้อยมีสักยอด มีสักหนึ่งยอดอย่างเงี้ย ขนาดเนี่ย monstera เนี่ยนะคะ ไอ้ก็ส่งไปว่าเนี่ยฉันจะซื้อแบบที่เป็น ไม้วางข้อนะคะ ไม้วางข้อซึ่งเห็นแล้วว่าด่าง แต่ดูดิส่งมาเป็นเมล็ดเฉยเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีทางด่างหรอก เนี่ยส่งมาเป็นเมล็ดเฉยเลยแบบ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นบทเรียน <laughs> เป็นบทเรียนได้หลายบทละในการแบบปลูกต้นไม้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ ขอให้มีความสุขความสนุกกับการปลูกต้นไม้นะคะ ถ้ารอดก็เลี้ยงต่อค่ะ ถ้าไม่รอดเราก็ซื้อใหม่นะคะคุณผู้ชม ยังไงฝากน้ำเพจน้ำจุลินทรีย์เนรมิตไว้ด้วยนะคะ มีอะไรก็ สอบถามเข้ามาทางเพจได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ